บ้านราคา 8 หลักในปี 2024 เป็นไง เดี๋ยวผมพาไปชม อย่างชั้น 1 สไตล์ห้องแบบ Mid Century รูปแบบแบบ Earth Tone ความรู้สึกเหมือนบ้านพักตากอากาศ เหมือนของเมืองนอกเลยนะไปะเราไปชั้น 2 กัน ว้าว ชั้นนี้เขาเรียกว่า Family Zone มีพื้นที่กว้างขวาง โถงที่ค่อนข้างสูงทำให้รู้สึกปลอดโปร่ง แถมมีครัวไทยตรงนี้ด้วยนะทำอาหารแล้วก็ทานข้าวกันตรงนี้เลย ที่สำคัญเราสามารถจัดสรรพื้นที่ตรงนี้ได้ค่อนข้างมากมายเลย เพราะว่าอะไร อย่างจุดนี้นะครับเป็นจุดทำงานนี้ก็ได้ น่านั่งมากๆจริงครับ ชั้น 3 ละ กับห้องนอนหลักที่เรียกว่าสวรรค์บนดินของผมเลยทีเดียวนะฮะ ห้องนี้รายล้อมไปด้วยการตกแต่งด้วยไม้และบรรยากาศที่เบาสบายทำให้ผมรู้สึกโอ๊ยอยากนอนจริงๆนะฮะ ก็บอกเลยว่าห้องนี้นี่หลับสบายแน่ๆนะฮะ รวมถึงการตกแต่งที่มี walk-in closet รวมถึงจากุชิที่อยู่ในห้องทำให้ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วครับ แค่นี้ผมก็พอแล้ว ส่วนชั้น 4 เนี่ย